สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคลิปสั้นครูน้องนะคะ วันนี้ครูน้องจะนำเสนอท่าความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อขาค่ะ ในท่าพื้นฐานด้วย Chair Pose นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นยืนเท้าชิดติดกันนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกยืนเท้ากว้างห่างกันสักเล็กน้อยพอประมาณก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ายืนชิดติดกันได้อยากให้ยืนชิดติดกันนะคะ ย่อมาค่ะ ทิ้งก้นไปข้างหลังนะคะ ชูมือขึ้นมาค่ะ เป็น Chair Pose สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ บิดศอกซ้ายขัดออกไปนอกหัวเข่าขวาเลย สวัสดีหันอกออก สิบ เก้า แปด เจ็ด ก้นไม่เบี้ยวนะคะ หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง กลับมาแชร์ตรงกลาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ บิดศอกขวาขัดออกไปนอกหัวเข่าซ้าย สวัสดี สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ กลับมาแชร์ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ บิดศอกซ้ายขัดออกไป มือจิ้มพื้นชูมือขวา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง แชร์ตรงกลาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง บิดค่ะ ศอกขวาขัดจิ้ม ชูมือซ้าย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง กลับมาตรงกลาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ ค่อยๆคลายก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก นี่สองท่าผ่านไปนะคะ เอาใหม่ กลับมาใหม่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พอเริ่มคลายเหนื่อยนิดนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิดศอกซ้ายขัดออกไปนอกหัวเข่าขวา จิ้ม ขาทรงตัวให้ดี เหยียดขาซ้ายออกมา มือขวาจับ เหยียดค่ะ มุดได้มุดขาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ กลับมา แชร์ตรงกลาง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งบิด คัด เหยียด มา ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะคะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะ กลับมาเป็นแชร์ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ และหายใจเข้า หายใจออกค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆและท่าพวกนี้นะคะสามารถดัดแปลงนะคะเราอาจจะ ทำอย่างนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆไขว้ ยืดไปอย่างนี้เอาอกทับเท้า เอาอกทับขาไว้ ชูสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งคลาย เปลี่ยนข้าง ไขว้ ทับไว้ ยืดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะคลายยืด หายใจออกค่อยๆคลายค่ะ เมื่อกี้ขาสองข้างอันนี้ขาทีละข้างนะคะมา ไขว้ บิด สวัสดีออกไปนอกฝ่าเท้า อ่าส่งตัวได้ดีแล้วก็สวัสดี สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะค่อยๆคลาย และ อีกข้างหนึ่งมาไขว้ ย่อ สวัสดี มาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งค่ะค่อยๆคลาย ค่ะลองฝึกกันดูนะคะค่อยๆทำในสเต็ปที่เราทำได้แล้วเพิ่ม การนับจำนวนเป็นสิบหรือสิบห้าก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ